ยูโรนะครับ น้องมีปัญหาเรื่อง ขี้หูสะสมในช่องหูนะเดี๋ยวเราจะเช็ดทำความสะอาดให้ อ้าวข้างนี้เยอะเลยเห็นไหมครับ อุดตันช่องหูเลยนะ น้องจะมีอาการคันหูนะแบบนี้ เดี๋ยวดูกันว่าเช็ดทำความสะอาดหูเสร็จแล้วเป็นยังไง อันนี้เราเช็ดทำความสะอาดหูในช่องหูน้องนะครับ จะมีลักษณะแดงแบบนี้นะ เพราะว่ามันมีขี้หูสะสมอยู่ ครับเสี่ยงต่อการเป็นช่องหูอักเสบนะครับ เพราะฉะนั้นต้องหมั่นทำความสะอาดให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ น้องจะได้ไม่มีขี้หูสะสม ใจเย็นลูกใจเย็นไม่ดิ้น อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 เรามีบริการรับส่งด้วยนะครับ ค่ารับส่งตามระยะทาง รับอาบน้ำตัดขนทั้งสุนัขและแมว ทุกขนาดทุกสายพันธุ์มีบริการรับส่ง รับส่งจะมีเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ เราย้ายร้านมาอยู่โซนร้านปลาแล้วนะครับ จากเดิมที่อยู่โซนร้านต้นไม้ ห่างจากร้านเดิมมาประมาณ 200 เมตร ถ้าหาร้านไม่เจอยังไงติดต่อได้นะครับ ที่ ID Line 6404443 แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ครับ ขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการทุกท่านนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการ ตามมูลนิธิต่างๆด้วยครับ ขอบคุณครับ